เดี๋ยววันนี้ หลังจากทำวัดเสร็จเช้านี้เราก็จะได้ ฟังธรรม ที่คนมักจะสงสัยแล้วก็ยังไม่เข้าใจ คำว่าอัตตาอนัตตาสุญญตามันเป็นยังไง ธรรมนี้มันเป็นยังไงและเป็นลักษณะยังไง นะวันนี้ก็จะมาแสดงให้พวกเรา ได้ฟังเพื่อประดับความรู้เพื่อการพิจารณา ซึ่งตอนนี้นี่มีคนขัดแย้งกันอยู่เยอะ ว่าธรรมะเป็นอัตตา บางคนก็บอกเป็นอนัตตา คือเขายังเข้าใจที่ผิดเพี้ยนอยู่ เรามาค่อยๆแยกก่อนว่าคำเป็นอัตตาคืออะไร อัตตาคือความเป็นตัวตนที่มีอยู่เป็นอย่างนั้นแหละ คำว่าเป็นอัตตา ถ้าพระเจ้ามองว่ามันยังเป็นอวิชชาอยู่ถ้าเราเห็นความเป็นตัวตน คือเราเห็นวัตถุสิ่งของบุคคล ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเห็นธาตุนั่นแหละ เรามองเห็นธาตุนี่ นะ ที่มันเป็นอัตตาอยู่เนี่ย แม้แต่ตำรับตำราก็แล้วแต่เนี่ยที่พระเจ้าถือว่าพระไตรปิฎก นะที่เป็นเล่มๆนี่ ที่เป็นอักขระอยู่เนี่ยอันนั้นคือสภาพ ของอัตตา ที่มันมีอยู่นั้นเป็นอย่างนั้นเอง นะเนี่ยก็แม้แต่สัตว์สิ่งของ ต่างๆในโลกนี้ในจักรวาลนี้เหมือนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกของเราเนี่ยเหมือนผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ถ้าเรายังมองเห็นเป็นบุคคลอยู่ มองตรงนั้นเห็นแค่ตรงนั้น เขาก็ยังมองว่าเป็นอัตตาอยู่ นั่นเป็นลักษณะของอัตตาคือวัตถุสิ่งของ ตัวกูของกูมันจะเกิดขึ้น อันเนี้ยนะเขา แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเรามองว่าธรรมะเป็นอัตตาปุ๊บก็จะมองเห็นว่าตำรานั่นแหละ นะ เป็นอัตตา ทีนี้ในเรื่องของธรรมะจริงๆนะ คำว่าธรรมะนี่ เราต้องแยกธรรมก่อน คำว่าธรรมะคือหน้าที่ เป็นอนัตตา มองออกทีเนี้ย ถ้าเราใช้คำว่าธรรมนี่ มันไม่ใช่ตำรา ธรรมคือหน้าที่ คือกฎของมัน คือคุณสมบัติของมัน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ คำว่าธรรมปุ๊บนี่มันกลายเป็นหน้าที่แล้ว นะ หน้าที่ที่มีที่เป็นที่เห็น นะอย่างเรากรณี อย่างดวงอาทิตย์เนี่ย ถ้าเราเห็นดวงอาทิตย์ที่เป็นก้อนๆอยู่เนี่ยนะเห็นธาตุมัน แต่ถ้าเราเห็นแสงสว่าง หรือมันทำหน้าที่ ให้เกิดกลางวันกลางคืน อันนี้เราจะเห็นธรรมมัน มองออกอย่างทีเนี้ย ไอ้ธรรมนี้แหละคืออนัตตามันไม่ใช่บุคคล เหมือนดวงตาเนี่ย ถ้าเราเห็นดวงแก้วตาอยู่เนี่ยมองตาแป๊บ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 อยู่ เขาเห็นเป็นอัตตา ถามว่ามีไหมมี แต่ถ้าเรามองที่ธรรมมัน มันคือดู เห็นไหม แต่ถ้าไปเขียนดออูดู มันก็เป็น อัตตาอีก แต่ถ้าเราเห็นความจริงมัน คือดู หูคือฟังถูกไหม มองออกมันทีเนี้ย ชัดแล้วนะตรงนี้นะ เนี่ยถ้าเราเห็นธรรมปุ๊บจะเห็นเป็นอนัตตาหมด นะทีนี้มันมีการขัดแย้ง ผู้ที่แสดงธรรมเนี่ย ที่พยายามที่จะ เอาตำรา มาเป็นอนัตตา คือให้คนมองเนี่ยที่ทั้งที่มันมีอยู่ แต่ให้มองมันไม่มี มันก็เลยสับสน ถูกไหมล่ะนี่แหละศาสนาพุทธของเรามัน กำลังโดน ขัดแย้งกำลังโดนเบียด กำลังโดนแทรกแซงกำลัง โดนผิดเพี้ยน ทำให้แตกแยกทำให้แบ่งแยก คำว่าธรรมะไม่มีการแตกแยกไม่มีการแบ่งแยกไม่มีผิดไม่มีถูก มันจะผิดถูกเป็นไปไม่ได้คำว่าธรรมะ ถ้าเรามองเห็นธรรมปุ๊บไม่มีผิดถูก ถ้าเราเห็นอัตตาปุ๊บผิดถูก เราจับที่อัตตามันผิดถูก มีผิดมีถูกเพราะเป็นเรื่องของบัญญัติถูกไหม ผิดถูกเป็นเรื่องของบัญญัติที่เรา คุยกันเอง ทำกันเอง บัญญัติขึ้นมาเองว่าผิดถูกเนี่ย เป็นเรื่องของ คนดีคนเลว หรือว่าความดีความเลว ที่สังคมนี่ กำหนดขึ้นมาเองเขาว่าผิดถูกเนี่ย คือ สิ่งที่เกิดประโยชน์ ต่อตัวเองสังคมถือว่าถูกอย่างเงี้ย บัญญัติขึ้นมา เข้าใจยัง ถ้าเกิดโทษกับสังคมกับตัวเองเรียกว่ามันผิด เดินตามทำผิด พูดง่ายๆก็คือดีกับเลว นี่คือสรุปธรรม ดีกับเลวเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็มีแต่ดีกับเลวถูกไหม มองเข้าใจนะทีนี้เรามามองที่อัตตาอนัตตาสุญญตา ตัวธาตุนั่นแหละ นี่ธาตุทั้งหลายน่ะเป็นอัตตา จะเปลี่ยนคำว่าอัตตาเป็นอนัตตาไม่ได้ จะเปลี่ยนให้มันที่มีอยู่เป็นไม่มีไม่ได้ เหมือนคนที่ตั้งอยู่เนี่ย จะให้มันหายสาบสูญไปเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเรามองที่ทำเขา ตัวมันมีแต่หน้าที่มันเกิดอันนี้เขาเรียกว่าธรรม ถ้าเราเห็นหน้าที่เขาเห็นธรรมใช่ไหม มองหรือยัง เหมือนเราเขียนดออีดีนี่ถ้าเรามองแต่แค่นี้ แต่ภาษามันผิดเพี้ยนได้ถูกไหม มันสามารถที่จะไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรได้ แต่ถ้ามองดีปุ๊บมันเป็นภาษาเดียวกัน ถ้าเราเห็นหน้าที่มันอ่ะ มองออกไหมตรงเนี้ย เห็นธรรมปุ๊บนี่มันจะไม่ขัดแย้งนี่แหละคือว่าธรรมะไม่มีการขัดแย้ง ที่ขัดแย้ง คือสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวตนอยู่ ถ้าเราเห็นเป็นตัวตนเนี่ย เห็นเฉพาะตัวตนเห็นธาตุ มันจะมีความผิด แล้วก็เพี้ยน แล้วก็ขัดแย้งกันตลอด เพราะฉะนั้นการสอนหรือว่าการเข้าใจธรรมเนี่ย นะ ถ้าเราเข้าใจตรงกัน หรือว่ามองที่ธรรม มันจะไม่มีการขัดแย้งเลย เนี่ย ทีนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ทั้งฝ่ายเรียนปริยัติ ทั้งฝ่ายปฏิบัติเนี่ย ที่ขัดแย้งกันเพราะว่าจับประเด็นคนละเรื่อง จับคนละอย่าง มาแสดงมันก็เลยขัดแย้งกัน คนหนึ่งก็ยกคัมภีร์ อ้างแต่คัมภีร์ เข้าใจยังอ้างคัมภีร์ไหม เลยไม่เห็นธรรม เพราะเห็นแต่คัมภีร์ ก็ยกแต่คัมภีร์มาจับผิดคนอื่น เข้าใจจุดนี้ไหม นี่แหละความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ ยกแต่คัมภีร์มาจับผิดคนอื่น แต่ถ้าเห็นธรรม ไม่เห็นคัมภีร์ มันก็เห็นตรงกัน เห็นหรือยังทีเนี้ย ส่วนปฏิบัติ ก็ยกแต่สิ่งที่ตัวเองทำได้ ฤทธิ์เดช ซึ่งมันไม่เที่ยง ทุกคนจะทำได้เหมือนกันไม่ได้เด็ดขาด มันต้องมองเห็นที่ต่างกัน เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้น ขณะที่ปฏิบัติ มันย่อมต่างกัน แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่น ตัวนั้นคือของจริง แล้วก็ไปติดในฤทธิ์ในเดชในอภิญญาต่างๆ แล้วก็มาเที่ยวขัดแย้งกับคัมภีร์ มองว่าตัวเองถูก เนี่ย ต่างคนก็เลยต้องขัดแย้งกันถูกไหม ระหว่างคัมภีร์กับฤทธิ์เดชที่มีอภิญญาที่เกิด ถูกไหม มองออกไหมตัวเนี้ย ความจริงแล้วทั้งสองฝ่ายนั้นน่ะ ก็ยังเป็นอัตตาอยู่ ยังเป็นอัตตาอยู่ ยังอยู่ในอัตตา ยังไม่เห็นธรรม ถ้าเห็นธรรมจะไม่ขัดแย้งถูกไหม เพราะเรายังไม่ถึงสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือสุญญตา เรายังไม่แจ้ง เพราะบุคคลสองฝ่ายเนี่ย ถ้าแสดงธรรมแล้วนี่ มันย่อมขัดแย้งเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นจะจับผิดจับถูกใครไม่ได้ จะไปชี้ผิดชี้ถูกใครไม่ได้เด็ดขาด เพราะตนเองยังไม่ตรัสรู้ นี่คือหลักของพุทธศาสนา จับผิดไม่ได้ แสดงหรือว่าชี้ผิดชี้ถูกใครไม่ได้เด็ดขาด ยกเว้นพระอริยะ ที่ตรัสรู้แล้ว ผู้ที่เข้าสู่สุญญตาเท่านั้น ที่จะ สามารถชี้ผิดชี้ถูกได้ เพราะแต่ละฝ่ายอยู่ระดับไหนจะเข้าใจ นำอะไรมาสอน นำอะไรมาแสดง จะเข้าใจดี เพราะผู้เข้าสู่สุญญตา จะรู้ทั้งสองฝ่าย มองออกไหมตรงนี้ จะเข้าใจในทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น นี่แหละเพราะฉะนั้น เขาถึงปรารถนาให้ผู้ที่หลุดพ้น ผู้ที่เป็นกลางจริงๆมาทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาของสังคมโลก ปัญหาการขัดแย้งเขาต้องการผู้มีปัญญาจริงๆ ถ้าเอาผู้ไม่มีปัญญาจริงๆมา แก้ปัญหาหรือว่า มาขจัดข้อโต้แย้ง ไม่สำเร็จ นะดูให้ดีนะลักษณะของธรรมะคำว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบ คำว่าอัตตา ก็บอกแล้วเราเห็นธาตุ นี่ เห็นธาตุ เห็นก้อนธาตุ ความเป็นบุคคลเราเขาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอัตตา แต่ถ้าเราเห็นธรรมเป็นอนัตตา ถ้าเห็นหน้าที่ของเขา เป็นอนัตตามันเห็นธรรมจริงๆหน้าที่จริงๆคือเป็นอนัตตา ก็เหมือนความว่างที่มันเกิดขึ้น เหมือนเห็นกายเห็นจิตใช่ไหม ร่างกายเราเนี่ยก็เห็นรูปอยู่ใช่ไหม ดวงจิตก็เหมือนท้องฟ้า นี่เห็นไหมมันมาทำหน้าที่อย่างเดียว เรามองไม่เห็นตัวดวงจิตนะ มองออกไหมเนี่ย เรา เข้าสู่การปฏิบัติแล้วนี่ จนเรารู้แจ้งนั่น หายสงสัยทุกอย่างนั่นแหละ หรือว่าตรัสรู้แล้วนั่น มันก็จะเป็นสุญญตา อัตตา อนัตตา สุญญตา ธาตุ ธรรม ว่างตรัสรู้เห็นไหม มองออกไหม อัตตาคือสิ่งที่มีที่เราเห็นเป็นบุคคล เราเขาอยู่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาสมมุติขึ้นมาอย่างเงี้ยในโลกเนี้ย ที่มันอยู่นี่เรามองเห็นตัวมัน เรามองไม่เห็นหน้าที่มันก็เรียกว่ายังไม่เห็นธรรม แต่เราเห็นหน้าที่มันปุ๊บเห็นธรรม ผู้ปฏิบัติ ที่เข้าใจแจ้งแล้วนี่ แม้แต่ตัวเองเนี่ย ก็ออกจากไอ้ตัวกิเลสตัณหานี่ที่ครอบงำอยู่เนี่ย เข้าใจธรรมแล้วยังปฏิบัติธรรม จนรู้แจ้งมันอ่ะจนหายสงสัยทุกเรื่องในจักรวาลนี้ เรียกว่าจิตเข้าสู่สุญญตา จิตเข้าสู่สุญญตาคือดับอวิชชาทั้งหมด นั่นแหละพอจิตเข้าสู่สุญญตาปุ๊บนั่นทุกอย่างมันก็จะจบทุกเรื่องเลย นะแม้แต่การเวียนว่ายตายเกิด ก็ดับ เพราะโลภโกรธหลงมันสลายหายสิ้นไป อวิชชามันดับไปหมดเลย นี่จิตถึงจะเข้าสู่สุญญตาได้ คือว่างแล้วก็ดับสนิท แห่งจิตนั้น นะนี่คือลักษณะเป็นสุญญตา พอเข้าใจไหมล่ะ ถ้าเราเปรียบกับโลกนี้ก็เหมือนเนี่ย โลกเรา ท้องฟ้าแล้วก็อวกาศ เห็นไหม มันก็เหมือนกับเราอยู่กับโลกนี้คนไม่มีอวิชชาอยู่ ก็เหมือนกับ เป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงกันอยู่เนี่ย ยังหลงยังติดอยู่กับไอ้เรื่องเนี่ยเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนอนอยู่เนี่ยยัง ลังเลอยู่เนี่ย เข้าใจป่ะก็ยังเลยไม่เห็นความจริงมัน แต่ถ้าเราจิตเราว่าง จิตเราออกจาก กิเลสตัณหาได้บ้างก็เหมือนท้องฟ้า ออกได้บ้างนะ ที่เราเข้าใจทำเนี่ย ออกได้ออกจากคลายจางคลายที่มีธรรมะแล้ว เราจะมีธรรมะ คนที่มีธรรมะแล้วนี่ ก็จะเหมือนจิตเรา เหมือนเข้าสู่ท้องฟ้าแล้ว แล้วก็เพียรออกจาก ไอ้ตัว ครอบงำมันอ่ะพยายามทะยานออก เพราะในท้องฟ้ามันย่อมมีเมฆมีหมอกมีควันพิษเป็นธรรมดาถูกไหม เข้าใจจุดนี้ล่ะเราห้ามไม่ได้ เพราะท้องฟ้าเนี่ยมันก็ยังมี อำนาจของ สิ่งทั้งหลายจรมาอยู่แล้ว พวกความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆถึงจิตเราจะเข้าใจธรรมะ ถึงมันจะว่างอยู่อ่ะ มันก็ต้องมีสิ่งจรมา พวกเมฆหมอกเนี่ยเราก็เรียกว่ากิเลสตัณหาที่จรมาก็มีอยู่ อย่างที่พ่อถามพวกเราอ่ะ มีไหมมีแต่มันระงับได้ไว นั่นก็เหมือนเมฆบอกผ่านมา รู้มันมันก็ผ่านไป นั่นเราก็เรียกว่ามันเริ่มจางคลาย แต่ถ้าตรัสรู้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่มันก็เหมือนจิตของเราทะยานเข้าสู่อวกาศ นั่นแหละก็เรียกว่า ในอวกาศมันไม่มีเมฆไม่มีหมอกแล้ว ไม่มีควันพิษไม่มีอะไร ความเสมอกันความเป็นอยู่ มันว่างเลย เมฆหมอกควันพิษไม่มีอะไรเลย มันก็เลยเสมอกันที่ตรงนั้น คือโลภโกรธหลงมันหายสิ้น นั่นคือสภาวะของนิพพาน เหมือนธาตุขันธ์เราแตกสลายหมดแล้วนี่ เราก็ไปอยู่รวมกันตรงนั้น มองเห็นชัดเจนไหมเนี่ย นี่แหละคือพุทธเจ้าทั้งหลายก็สภาวะเดียวกันคือมันหมดสิ้นเพราะฉะนั้นบุญก็มีบาปก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี เพราะผู้ตรัสรู้หรือว่าผู้ ที่สามารถสำเร็จแล้วนี่ สภาวะก็อย่างนั้น คือมันเบาบางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเขาถึงแบ่งชั้นให้เหมือนกับ เนี่ยเหมือนกับพระโสดานี่ ก็ยกระดับจิตขึ้นไปตรง อยู่บนท้องฟ้า เข้าใจยัง ทีนี้ท้องฟ้าก็หลายชั้นใช่ไหมสกิทาอนาคาใช่ไหม ก็เหมือนเริ่ม เป็นเทพ ชั้น ใกล้มนุษย์ เริ่มเป็นเทพชั้นสูงเริ่มเป็นพรหม เริ่มเป็นอรูปพรหม เข้าใจไหม นี่คือจิตที่เหมือนกับยกระดับขึ้นไป มันจะเบาบางไป ถ้าเป็นอรูปพรหมแล้วนี่ มันก็เฉียด พระอรหันต์ ใช่ไหม นี่ทีนี้ถ้าทำลายอัตตาหมดสิ้นแล้วนี่ มันก็สามารถตรัสรู้เลยไม่มาเกิดอีก สลายตัวกูของกูออกไง เห็นธรรมที่แท้จริง ความเป็นกูไม่มีแล้วเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าตรัสรู้แล้วโลภโกรธหลงทั้งหลายมันหมด มันไม่จะมาเกาะเกี่ยวให้มาเกิดอีก จิตเข้าสู่สุญญตาดีก็มีเลวก็มีแต่ระดับพรหมคือมีฌานมีดีอยู่ อรูปพรหมยังมีองค์ฌานอยู่เข้าใจยัง ยังยึดในกูอยู่สุขอยู่ ติดความสุขอยู่มองออกไหม พรหมนี่เขาติดความสุขความสงบ เทพเขายังติดดีอยู่ กูดีเห็นไหม กูดีเห็นไหมตัวกูมีใช่ไหม ถ้าไม่มีตัวกูปุ๊บมันสามารถที่จะเข้าสู่โน่น อวกาศได้เลยไง ลอยเข้าสู่นิพพานเลย พรหมก็เหมือนกันสามารถลอยเข้าสู่เพราะบุญถึงพร้อมไง ลดตัดแค่ตัวกูของกูออกจบเลยไงเนี่ยพวกเราถึงเริ่มต้นน่ะจากเนี่ยให้เห็นธรรมที่แท้จริง เห็นธรรมที่แท้จริงคือความเป็นอนัตตา คือเห็นหน้าที่มันง่ายไหมอย่างเงี้ยมองเห็นชัดเจนไหม ถ้ามองเห็นหน้าที่หรือว่ามองเห็นธรรมจริงไม่มีการขัดแย้งใช่ไหม แต่ผู้ใดก็แล้วแต่เนี่ย แสดงธรรมอันเป็นขัดแย้งอยู่ ยังมองผิดมองถูกอยู่นี่แสดงว่าตัวเองยังไม่เกิดปัญญาเลย เข้าใจจุดนี้ไหม ยังไม่เกิดปัญญาต้องมองผิดมองถูกอยู่อ่ะ ถ้าแสดงธรรมแล้วนี่ คนยังไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจไม่ใช่ก็ผิด แต่เข้าใจมันเขาก็เข้าใจตรงกัน ไม่ใช่บังคับให้เข้าใจ มองออกไหมล่ะ ไม่ใช่เข้าใจในคำพูดเรา ผู้นำไม่ใช่เข้าใจในคำพูด ที่ผู้พูดพูดอยู่ แต่เข้าใจในธรรม เข้าใจในธรรมใช่ไหม แสดงมาปุ๊บตีแตกเลยอย่างเงี้ย เหมือนที่พ่อบอกว่า ธาตุทั้งหมดเป็นอนัตตาเป็นอัตตานะ ถ้าเรามองเห็นธาตุเรามองเห็นเป็นอัตตานะอย่างเงี้ย ถ้ามองเห็นหน้าที่มันเป็นธรรมนะเป็นอนัตตานะ เห็นนะง่ายไหมอย่างเงี้ย เหมือนจับมือถือมาปุ๊บนี่เนี่ย ถูกไหม ถ้าเราเห็นเนี่ยเป็นวัตถุอยู่เนี่ยเห็นเป็นอัตตาใช่ไหม แต่ถ้าเราเห็นหน้าที่มันธรรมะมัน ง่ายไหม ไม่ขัดแย้งเลยใช่ไหม ไปอยู่ที่ไหนก็ เถียงไม่ได้ไง มันจะไปเถียงได้ไงแล้วเมื่อเรา ไม่รู้ไปเถียงเรื่องอะไรขัดเรื่องอะไร เพราะแสดง ธาตุก็มีอยู่ มีก็มีไง แต่จะบอกว่ามันไม่มีไม่มีได้ยังไงล่ะ <laughs> ถ้าเรามองเห็นธาตุเป็นอนัตตา เห็นได้ไงไม่มีได้ไงจับเรือจับเรื่องนั่นแหละ แล้วใครจับหนึ่ง เป็นเหี้ยแล้วเลยอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ เห็นคนเป็นเหี้ยหรือไง ก็จะไม่ใช่คนแล้วไม่ใช่คนแล้วเป็นใครวะ เป็นเหี้ยเลยเห็นไหม เขาก็ตอบมาอย่างงี้ใช่ป่ะ มองออกไหม ถ้าเรามองว่าเป็นธาตุนะ ก็เลยเอาใช่ ธาตุ ถ้าเนี่ยบอกของแข็งนะธาตุดินก็ได้ไง ใช่ไหม ถ้าเรามองเห็นหน้าที่จบ จบ เห็นธรรมมัน จบเลย มือถือมันมีลักษณะที่มันต้องใช้หน้าที่อย่างเงี้ยหน้าที่ของมัน สื่อสารทำทุกอย่าง เล่นไลน์ก็ได้เล่นอะไรก็ได้เพราะมันเป็นมือถือใช่ไหม ถ้ามองที่โทรทัศน์ก็เอาอีกอย่างหนึ่งวิทยุอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม นั่นไงถ้าเห็นธรรมปุ๊บมันจบไงผู้หญิง ถ้าเรามองตัวบุคคลปุ๊บมันเริ่มอ้าวไอ้นั่นผมยาวไอ้นี่ผมสั้นอีกว่าไอ้นั่นเป็นกระเทยไอ้นั่นเป็นตุ๊ดอีก เห็นยังตัวนี้ ถ้าเรามองหน้าที่ปุ๊บจบเลย ความขี้ริ้วขี้เหร่ความสวยความงามไม่มี เข้าใจยัง ไม่ขัดแย้งเลยถูกไหม นี่พระเจ้าถึงโอ้อัศจรรย์ที่ถ้ามันจะไม่ขัดแย้งได้ไงนี่เราก็สงสัยเพราะเราโง่อยู่เมื่อก่อนถูกไหม มองออกไหมล่ะ ก็ไม่รู้ต้องขัดแย้ง <laughs> แต่ถ้าเรามองทำปุ๊บมันไม่ขัดแย้ง เนี่ยเราบอกโอ้ คนดีก็คือคนดีเพราะเขาทำหน้าที่ดี คนเลวก็คือคนเลวเพราะเขาทำหน้าที่เลว หน้าที่ของเขามีก็เลย ไม่รู้จะขัดแย้งยังไง เข้าใจยังเขามาทำหน้าที่ให้เราเกิดปัญญาต่างหาก ให้เราเห็นความจริงต่างหากใช่ไหม นั่นไง ไม่เห็นอะไรจะมีข้อขัดแย้งในธรรมของพระเจ้าเลย พระเจ้าถึงบอกอย่าขัดแย้งและอย่าสอนให้ขัดแย้ง นี่เพราะธรรมะไม่มีการขัดแย้ง นี่ธรรมะบัญญัติธรรมะปรมัตถ์ นี่ มันมีทั้งหมดแหละใช่ไหมความเป็นปรมัตถ์ก็มี นี่คือเรื่องของโลกุตตรธรรมเรื่องของปัญญาวิมุตติ อันนั้นเรื่องของปรมัตถ์ล้วนๆเพราะมันเหนือดีเหนือเลว เขาจะให้ทำแต่ดีเอา ให้ทำแต่ดีก็ไม่รู้ยังไงแล้วถูกไหม ก็ดีก็ดีอ่ะ เข้าใจยังให้ทำแต่ดีไม่ต้องทำชั่ว เพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียวสลัดแล้วเธอให้สลัดทีเนี้ยเอ้า ทำความดีแล้วสลัดอีก คนทั่วไปเขาทำดีก็ต้องเอาดีสิ ก็เหมือน เอ้า ให้เราหาเงินหาเงินหาเงินฝากแบงค์ เอาให้ไปเลยให้ไปอะไรวะทำงานแทบตายให้ฝากแบงค์ แล้วก็ไม่ต้องถอนมาเลย ยังไงหมายความว่ายังไง เป็นไปได้ไหมปุถุชนคนกิเลสน้ำ สักเริ่มไม่เข้าใจแล้วนะถูกไหม <laughs> ไม่เข้าใจแล้วไง นั่นแหละก็เรียกว่าความไม่เข้าใจ มันเป็นเรื่องของปรมัตถ์ไง เมื่อเหมือนเราสร้างบุญเนี่ยทำบุญทำบุญไม่ต้องเอาคืนไม่ต้องปรารถนาอะไรทำไปเลยเป็นเรื่องของปรมัตถ์ไง ก็เหมือนเราทำเงินเข้าแบงก์เลยถึงมันเป็นของเราแต่เราไม่เบิกมาใช้เพราะเราทำงานต่อเนื่อง ไม่มีเวลาใช้ไง ทำงานต่อเนื่องไม่มีเวลาใช้ เงินนั้นก็เป็นของมหาชนก็เป็นไปสิ เราไม่ได้ใส่ใจ มันนี่เราก็เรียกว่าปรมัตถ์ มันพูดยากไง เหมือนทำบุญทำบุญทำบุญ เกิดก็ไม่อยากเกิดแล้วทำไปทำไมมันน่ะคนทั่วไปก็จะมอง ทำมันต้องได้อะทำมันต้องเอาอะ นั่นคือคนไง นั่นคือคน แต่ถ้าพระอริยะแล้วไม่เอา นั่นแหละยิ่งสูงขึ้นปุ๊บมันก็เลยเข้าใจแล้วมันก็ ยิ่งทำง่ายขึ้นทีเนี้ย เพราะมันไม่ปรารถนาอะไรที่มาเข้าตัวเองไง มันก็เลยง่ายขึ้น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 เพราะเราฝึกเนี่ยฝึกการให้ไง เพราะถึง เห็นความจริงแล้วว่าถึงมาบัญญัติ มา ทำให้พวกเราแยกให้เข้าใจชัดเจน ถ้าจิตของพุทธะแล้วเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ผู้ทำหน้าที่สร้างแต่กรรมดีไม่มีตัวตนคำว่าอัตตาตัวตนมันหายไปคือกูไม่มีแล้ว มันก็ทำแต่ความดีความดีความดี เป็นผู้ให้แบบ ไม่มีตัวกูไปรองรับมัน นั่นแหละจิตมันก็เข้าสู่นิพพานอย่างเดียวไงทีเนี้ย มันเป็นพื้นฐานของ ความเป็นปรมัตถ์นี่แหละเขาเราเป็นปรมัตถ์ ถ้าอยู่ติดกับดีกับเลวตรงเนี้ยมันเป็นบัญญัติอยู่ แต่ถ้าที่พ่อพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องของปรมัตถ์แล้ว มันเรื่องของพระอริยะเป็นเรื่องของพุทธะแล้ว นั่น นะตรงนี้ถ้าบุคคลเหล่านี้มาทำหน้าที่ ในการสร้างสรรค์สังคมประโยชน์นะ จะมหาศาลไง นี่เราก็ถึงไม่ให้ นักบวชทั้งหลาย มายุ่งการเมือง นั่นมันเป็นเขาเรียกว่ามันบล็อกไว้ นะก็ ไม่ถือว่า ยังธรรมดาแหละ เขากลัว ดีกว่าถ้าเราขยายทำแบบที่พ่อพูดนี่มันจะกระจองกระจายไปได้ทั่วโลก มองเห็นไหมล่ะเพราะคนปรารถนานิพพานก็มีเยอะแต่เขาไม่เข้าใจไง ตอนนี้พอมาสอนผิดเพี้ยนปุ๊บก็เลยงงไปหมดเลย มองออกว่าล่ะเพราะสอนให้รู้เท่าที่ตัวเองคิดเอา เข้าใจไหมแปลเอาคิดเอาว่ามันเป็นอย่างนี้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  แล้วก็บรรจุข้อมูลอย่างนี้ถ้าใครคิดผิดอย่างนี้ไม่ใช่ เลยผิดหมด เอาไปมาทุกคนผิดหมด มีแต่ลูกศิษย์ตัวเองถูกอย่างเดียวอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกว่าทำลายแล้ว นี่พระเจ้าไม่ได้สรรเสริญ เขาเรียกว่าไม่ได้ชิมรสไม่แจ้งในธรรม ไม่ได้ชิมรสพระธรรมเลย เข้าใจไม่ได้ชิมรสไหม ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องได้ชิมรสพระธรรมเห็นไหมเรามีความสุขไหมเกิดปิติเกิดปัสสัทธิเราได้ชิมไหม โอ้โหน้ำหูน้ำตามันปั้งพูออกมาใช่ไหม ขนลุกขนพองใช่ไหม ที่พ่อบอกน้ำตามีไว้สำหรับ ปิติเท่านั้น เนี่ยน้ำตาของคนโง่คือฟูมฟาย ด้วยโศกเศร้าเสียใจพิริพิไรลำพันธ์ใช่ไหม นั่นคือน้ำตาของคนโง่ใช่ไหม ที่บอกเมื่อวานเนี่ย ที่จริงแล้วน้ำตามันสำหรับการปิติเบิกบาน สำหรับนิพพาน น้ำตามีค่า แต่คนอ่ะไม่เห็นค่าของมัน เอามาหลั่งไหลกับเอกความโศกเศร้าเสียใจ เนี่ยบอกคนปุถุชนกิเลสหนาปัญญาทิพย์มันย่อมเป็นธรรมดา ถือว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะเขาไม่เข้าใจ ที่จริงมันมีค่ามากมาย นี่เราก็บอกความสุข ของเรานี่ นะที่เรามีความสุขเราได้สิ่งของก็มีความสุขนี่คือปุถุชนคน กิเลสหนาทั่วไป นะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือปรารถนาได้มาก็มีความสุข ใช่ไหมล่ะ แต่ ถ้าจะให้สุขจริงๆก็สุขในสมาธิ สุขในฌาน เนี่ยถ้าเหนือกว่านั้นก็คือสุขในนิพพาน เห็นยัง สุขในฌานสุขในนิพพานเป็นความสุขที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอย่างเดียว ไม่อาศัยเหตุปัจจัย เพียงแต่ในฌานเราต้องมานั่งภาวนาใช่ไหม แต่สุขในนิพพานไม่ต้องอะไรเลย เพราะโลภโกรธหลงมันดับไง ง่ายไหมเนี่ย ดีกว่าไปสนองตัณหาเรานิดๆหน่อยๆ อันนั้นคือสุขๆดิบๆใช่ไหม นั่นแหละความเป็นอัตตายังมีอยู่ไง <laughs> ในอัตตาก็คือมันยกขึ้นมาในสุญญตาก็จบนะนี่เปรียบเทียบให้ฟังนะ เพราะวันนี้เราพูดเรื่องอัตตาอนัตตาสุญญตาใช่ไหม นี่เพราะฉะนั้นทำระดับทำสามอย่างมันต้องมีเกิดขึ้นว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมอัตตาอนัตตาสุญญตาเนี่ย นี่ มันก็ น่าจะเข้าใจพอสังเขปเพราะพระจะได้ไปบิณฑบาตแล้ว